Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my life.
ย่านเมืองหลวงใกล้เคียงกับเมืองเวหาตะวันออก หลัวตู้ ท่านแม่กินโจ๊กนี่เถอะนะ วันนี้อากาศไม่ดีฝนตกทั้งวันงานในตลาดก็เลย แต่ท่านแม่ไว้วางใจเถอะพรุ่งนี้ข้าจะไปหาซื้อเนื้อกับไม้ท่านกินให้ได้ คืนนี้ข้าจะเฝ้าท่านแม่เอง
โจ๊กงั้นเหรอ เจ้าเรียกน้ำซุปเปล่าๆนี่ว่าโจ๊กงั้นเหรอ เจ้าเด็กอกตัญญูเจ้าไม่เอาไปกินเองล่ะ เจ้าเด็กปีศาจตั้งแต่ข้ารับเจ้ามาเลี้ยงชีวิตของข้าก็เหมือนถูกสาปไม่มีวันที่สงบ ชีวิตของข้าพังพินาศก็เพราะเอาเจ้ามาเลี้ยงเจ้าที่มีสายเลือดทาสไงล่ะ ตอนนี้ข้าอยากจะส่งเจ้าไปยังดินแดนทุรกันดารด้วยซ้ำข้าจะได้เงินมาใช้บ้าง ข้าคิดว่าการที่มีลูกแล้วเลี้ยงดูอย่างดีเมื่อเติบโตมาจะสามารถเลี้ยงดูข้าได้ แต่ไม่เคยคิดว่าเด็กที่ข้ารับมาจะลากข้าลงเหวแบบนี้เจ้ามันขยะจริงๆ
ท่านแม่ข้าขอโทษที่ทำให้ท่านต้องทุกข์ทรมานเฮ้อข้าจะทำงานให้มากขึ้นข้าจะเลี้ยงดูท่านให้ได้อย่าทิ้งขว้างข้าเลยนะเฮ้อ
ออกไปพ้นหน้าข้าคืนนี้ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าออกไป แล้วไปหาข้าวต้มดีๆมาให้ข้าใหม่ด้วยเอาซุปนี้ไปกินเองเถอะ
เฮ้อท่านแม่พรุ่งนี้ข้าจะกลับมาพร้อมเนื้อย่างแน่นอนท่านรอหน่อยนะ ท่านแม่อย่าปิดประตูได้ไหม อย่าทอดทิ้งข้าเลยนะข้าจะดูแลท่านเอง นายหญิงทำไมเราไม่บินไปที่เมืองหลวงของนครผ่านฟ้าเลยล่ะครับทำไมเราต้องมาเดินอยู่ที่นี่
บินแกงการเสืออสูรก่อนหน้านี้หมดไปแล้ว ตัวเจ้าเองอยากถูกข้าสูบพลังปราณจนหมดตัวหรือ อีกอย่างหนึ่งกำแพงของเมืองหลวงทุกดินแดนมีผู้ฝึกยุทธไม่ต่ำกว่าระดับสวรรค์คอยตรวจตาอยู่ทุกๆ5 เมตร ถ้าเจ้าอยากถูกยิงหัวเป็นรูข้าจะพาเจ้าบินไปได้อยู่นะ
ข้าว่าเราควรเดินไปจะดีกว่าขอโทษที่ถามครับ
แล้วเจ้าต้องรีบหาวัตถุดิบยาและแกนกลางเวทให้มากที่สุดก่อนจะไปถึงเมืองหลวง
แต่ก็จริงที่ดูเจริญรุ่งเรืองกว่าเมืองเวหาตะวันออกมาก ยิ่งเข้าเมืองหลวงมากเท่าไหร่ทุกคนดูเหมือนจะแต่งตัวดูมีฐานะมากขึ้นเรื่อยๆ
ฮึนี่มันก็แค่เบื้องหน้าเท่านั้นแหละ
ท่านหมายถึงอะไร
เมื่อเบื้องหน้าแสงสว่างเจิดจ้าเบื้องหลังเงาก็จะมีขนาดใหญ่ตามไปเช่นกัน
ท่านลุงก็ขอเศษเงินให้ข้าสักนิดหน่อยได้ไหม ยิ่งเบื้องหน้าดูดีมากเท่าไหร่ปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังยิ่งทวีคูณความโหดร้ายมากเท่านั้น
คนรวยแสวงหาชื่อเสียงและโชคลาภอยู่เบื้องหน้า คนจนที่อยู่เบื้องหลังขอแค่มีข้าวกินไปวันๆ
เขาขโมยเงินจากชายเมื่อกี้ ข้าขโมยได้แล้วจริงๆได้จริงๆมันไม่ผิดทุกอย่างนี้เพื่อท่านแม่
ข้าขโมยเงินข้าไอ้เด็กหัวขโมยนี่ อย่าคิดหนีเชียวนะไอ้เด็กบ้า
ข้าจะถูกจับไม่ได้ถ้าข้าถูกจับท่านแม่จะไม่มีอะไรกินแค่วิ่งเข้าไปในสลัมนั้นแล้วก็หนีไปเราก็จะรอด
เฮ้ยไอ้หนูเดือนนี้แกยังไม่จ่ายค่าคุ้มครองในสลัมเน่าๆนั้นให้พวกข้าเลยนะ มันขโมยเงินข้าไป เงินในมือเจ้าเด็กนั่นมันคือของข้า ถ้าไม่อยากตายให้รีบถอยออกไปให้พ้นหน้าข้า เอาเงินข้าคืนมาเดี๋ยวนี้ เอาคืนมา
ไม่ได้ไม่ได้ข้าจะให้ไม่ได้
ขโมยงั้นเหรอสมควรแล้ว ฆ่ามันเลยดีกว่า อาโหดร้ายจริงๆ แหพวกขยะ
ไม่มีใครคิดจะช่วยทุกคนเห็นหมดแต่ไร้การช่วยเหลือ เลือดเย็นไม่ว่าที่ไหนๆก็ไม่ต่างกัน